คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki Ertiga Super Flash Deal รถยนต์7ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จากราคาเดิม 783,000 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับประเด็นข่าวความเคลื่อนไหวรวมทั้งสรุปผล แล้วก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในภาพรวมนะครับในค่ำคืนที่จบลงไปในรอบลีกเฟส 8 นัดนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โห 18 คู่คุณผู้ชมดูกันฉ่ำเลยใช่ไหมครับก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงก็คืออันดับ 1-8 เนี่ยไปรอนะครับเข้ารอบอัตโนมัติ อันดับ 9-24 ต้องมาประกบคู่แข่งขัน เป็นเพลย์ออฟเพื่อหาอีก 8 ทีม จากนั้นก็จับสลากนะครับซึ่งจะจับสลากกันวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะไปเจอกันกับ 8 ทีมที่เข้ารอบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น 8 ทีมจากเพลย์ออฟ นั้นมีจะทีมดังเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าเอาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของข่าวก่อนโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่ามาแรงเหลือเกินนะครับหลายๆข่าวเริ่มกันที่สตีเฟนเจอราร์ดตกงานครับ ยังไง อยู่ซาอุโปรลีกหลายคนบอกเงียบไปเลยนะครับคุมทีมเอติฟักก็ปรากฏว่า ยินยอมพร้อมใจนะครับจากข่าวล่าสุดยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเจอราร์ดกับสโมสรก็ตกลงจากกันด้วยดีนะครับหลังทำงานมา 18 เดือน ก็ถือว่า ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตการทำงานของสตีเฟนเจอราร์ดซึ่งแม้ว่าก่อนไปทำงานกับเอลติฟักที่ซาอุโปรลีกเนี่ยเขาจะบอกว่า มันเป็นความก้าวหน้าในการทำงานแต่ก็โดนวิจารณ์เยอะนะครับว่าที่เจอราร์ดเนี่ยไปรับงานเพราะเงินล้วนๆนะครับเพราะว่าการไปซาอุโปรลีกเนี่ย มันก็เหมือนนักฟุตบอล นะครับหลายๆคนก็ไปเพื่อที่จะเล่นในช่วงสุดท้ายไปกอบโกยเงินนะครับแต่ว่าเจอราร์ดไปเป็นโค้ช จากกลาสโกเรนเจอร์แอสตันวิลล่าแล้วไปซาอุโปรลีกเลยนะครับทั้งที่การทำงานในยุโรปเองเจอราร์ดก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนอกจาก เริ่มต้นได้ดีกับกลาสโกเรนเจอร์ระดับหนึ่งแต่ก็ เอาชื่อมาทิ้งที่พรีเมียร์ลีกก่อนจะไปซาอุโปรลีกนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ ก็คงจะต้องทบทวนนะครับอะไรบางอย่างว่าเขาจะเดินไปยังไงต่อนะครับเพราะว่าการไปทำงานที่ซาอุนั้นปรากฏว่า ไปพักอยู่แถวบาเลนนะครับพักแถวบาเลนนะครับก็ ชายแดนใกล้ๆกันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ามันก็มีความยุ่งยากในการทำงานพอสมควรนะครับก็ขอให้โชคดีครับสตีเฟนเจอราร์ดขวัญใจชาวเดอะคอปนะครับ ข่าวต่อไป นะครับ รูเบน อโมริมนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเจอกับ FCSB หรือว่าเซอูโบคาเรสต์เดิมเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ทิศทางที่ดีนะ คือถือว่านี่เป็นครั้งแรกๆเลยที่รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์เชิงบวก ต่อมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ก็พูดเลยนะครับ แรชฟอร์ดมีความสามารถ แต่ว่า ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ในการใช้ชีวิตนอกสนามและก็ในสนามของเขา ถึงจะมีโอกาสกลับสู่ทีมแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง พูดแบบนี้มันมี 2 ประเด็น ประเด็นแรกคือ ให้ข่าวในเชิงบวกนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแมนยูขึ้นขึ้นลงลง เล่น บางนัดเล่นดี หลายนัดเล่นไม่ดีเลย แพ้ในบ้านอะไรต่างๆนานา นะครับ แกก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงลบ หลายเรื่อง นะครับโดยเฉพาะเรื่องแรดฟอร์ดเนี่ยก็ชัดเจน แต่ครั้งเนี้ยเป็นเชิงบวก ผมว่าน่าจะลดท่าทีลงนะประเด็นแรก คือ ผลงานก็แย่อยู่แล้วแล้วยังมาให้สัมภาษณ์แบบนี้อีกนะครับ เรื่องแรดฟอร์ดก็น่าจะ มีนิมิตหมายที่ดี ข้อ 2ส่อแววว่าไม่ได้ไปไหนแน่ครับ คือไม่ได้ไปไหนอย่างที่ผมพูดเมื่อวานไงว่า ถ้าคุณ แก้ปัญหาแรดฟอร์ดออกจากทีมไม่ได้หมายถึงว่าปล่อยยืมหรือขายเนี่ย คุณก็ต้องใช้งานเขา ผมว่าในท่าทีนี้น่าสนใจนะ ผมมองว่า อโมริมเนี่ยจะสร้างปัญหาทำไมนะครับ ปัญหาที่หนักที่สุดก็คือการทำทีมให้มันมีผลงานที่ดี แต่เนี่ยเขาไปวางกฎเกณฑ์กฎเหล็กมาตรฐานจน ก็ เกิดปัญหาขึ้นแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ ก็เพิ่มปัญหาให้กับทีม เพราะนั้นแรดฟอร์ดผมมองว่า ต้องเอาเก็บไว้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ก็แน่นอนแหละเขาก็พูดถูกก็คืออโมริมเขาถอยนะเขาพูดแบบนี้เขายอมถอยมาก้าวหนึ่งนะครับ ก็ค่อยว่ากันเล่นไปก่อน เดี๋ยวซัมเมอร์จะขายอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งจริงไหมครับ ถ้าเล่นมีผลงานดีผมว่าแรดฟอร์ดขายได้แน่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหากว่าเป้าหมายเป็นแบบนั้นนะครับ ข่าวต่อมาครับโอ้โหฮือฮามากครับก่อนแข่งแชมเปี้ยนส์ลีก ข่าวพลั่วออกมาเลยครับ ในช่วงสักเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรา อาร์เซนอล ยื่นข้อเสนอ ต่อแอสตันวิลล่าขอซื้อตัวโอลิวัตกินครับเอาละเป็นโจทย์ที่ทุกคนก็ทราบอยู่ว่าอาร์เซนอลต้องการศูนย์หน้าแล้วนะครับต้องการศูนย์หน้าหลังจาก เชซุสซึ่ง เจ็บต้องการใช้ซาก้าก็เจ็บนะครับเชซุสเนี่ยเจ็บยาวซาก้าเนี่ยอาจจะกลับมาช่วงมีนานะครับตามข่าว ไม่มีและมีฮาแวร์ตคนเดียวเพราะนั้นต้องเสริม วันนี้วันที่30ก็ วันจันทร์30ศุกร์อีก 4-5 วันเองโอ้โหนี่ยื่นตอนนี้ปรากฏว่าแอสตันวิลล่าปฏิเสธนะครับไม่ขายนะครับไม่ให้แล้วโกรธด้วยบอกว่ากำลังจะเตรียมทีมข่าวบอกว่ามันยื่นไปน่าจะช่วงวันอังคารนะจันทร์อังคารแต่ตอนนี้ข่าวมันหลุดออกมา พอนักข่าวไปสัมภาษณ์มิเกล อาร์เตต้าหลังจากผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็ไม่พูดเรื่องนี้นะเขาบอกไม่รู้ไม่พูด <laughs> ก็ชัดเจนนะอาร์เซนอลกำลังต้องการศูนย์หน้าแบบ โป้งปิดบัญชี แล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องมาปั้นอะไรกันอีกแล้วฮันวัตกินเนี่ยแน่นอนเด็กอังกฤษด้วยแล้วก็ คุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกนะรอดูว่าอาร์เซนอลจะได้ศูนย์หน้าหรือไม่ มากันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคุณผู้ชมโอ้โห18 คู่เนี่ย สรุปผลกันยาวเหยียดแน่นะฮะ <laughs> เอาคร่าวๆนะ คร่าวๆก็แล้วกัน บรรดาทีมใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พลาดอะไรนะครับอย่างวิลล่าก็ชนะเซลติก 4-2 บาร์เซโลนาไม่ได้ที่ 1 ของกลุ่มเพราะไปเสมอกับอตาลันตา2 เท่าเลเวอร์คูเซ่นชนะบาเยิร์นก็ชนะดอร์ทมุนด์ชนะ เรอัลมาดริดก็ชนะนะครับแต่ไม่พอที่จะ เขาเรียกว่าเข้าไปสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะแล้วก็ยังมีอาร์เซนอลเนี่ยชนะอยู่แล้วแมนซิตี้ก็ชนะคลับบรูชลิวถล่มเฟเยนูร์ดไป 6-1 PSV ก็ชนะทีมชุด 2 ของลิเวอร์พูลไป 3-2 นะครับ ก็รวมๆแบบนี้นะครับก็4ทีมดังของอังกฤษเข้ารอบนะครับแต่ว่าเข้ารอบเนี่ย มันเข้ารอบไม่เหมือนกันนะครับ ดูลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นที่1นะ อาร์เซนอลที่3แอสตันวิลล่าที่8เท่ากับ3ทีมนี้เข้ารอบอัตโนมัติ8ทีมไปรอ อีก8ทีมจากการเพลย์ออฟซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จบที่22ครับโอ้โหแหมดูซาสกันแต่อย่างที่ผมบอกนะครับ รอบน็อกเอาท์คือรอบจริงของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบ league phase นี่คือเล่น ปรับจังหวะเล่นเพื่อรางวัลเล่นเพื่อเข้ารอบนะครับ เดี๋ยวมันรอบน็อกเอาท์เนี่ยมันต้องลืมนะครับ สถานการณ์เนี่ย คุณผู้ชมดูจากตารางคะแนนก่อนเอางี้ เอา8ทีมแรก ที่เข้ารอบ ลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาอาร์เซนอลอินเตอร์แอตเลติโกมาดริดเลเวอร์คูเซ่นลิลแอสตันวิลล่า นะครับ3ตัวแทนจาก พรีเมียร์ลีก2ตัวแทนจากลาลิก้าก็คือบาร์เซโลนากับแอตมาดริด เกาโช1ทีมก็คือ อินเตอร์นะครับ ส่วน ฝรั่งเศส1ก็คือลิลเยอรมันอีก1โอ้โหนะครับ ส่วน9ถึง16อันนี้จะเป็นทีมวางนะครับ9ถึง16เนี่ยจะเป็นทีมวางก็ในการจับสลากรอบเพลย์ออฟนะครับอตาลันตาดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดบาเยิร์นเอซีมิลาน PSV ปารีสแซงต์แชร์กแมงเบนฟิก้าอันนี้เป็นทีมวางนะครับ ส่วนไม่ใช่ทีมวางก็มีโมนาโกอันดับ17ถึง24นะ แบรสเฟนอร์ดยูเวนตุสเซลติกแมนซิตี้สปอร์ติ้งแล้วก็คลับบรูชโอ้โหรอดบุดหวิดนะคลับบรูชเนี่ย มาดู โปรแกรมนะครับที่ทางยูฟ่าเขากำหนดไว้แล้วนะคุณผู้ชม ชัดเจน รอบเพลย์ออฟนะครับ ดูเนี่ยมันฮือฮาตรงที่ว่า จับตาไปที่แมนซิตี้หรือเซลติกนะครับ จะต้องเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับทีมวางเนี่ยจะเล่นเป็นเจ้าบ้านทีหลัง จะจับสลากเจอกับบาเยิร์นหรือเรอัลมาดริดเท่ากับว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่เจอบาเยิร์นก็เจอเรอัลมาดริดในรอบน็อกเอาท์โอ้โหเตะ 11 หรือ 12 กุมภาพันธ์ครับนัดแรกนัดที่ 2 ก็ 18 ถึง 19โอ้ยูเวนตุสหรือว่าเฟเยนอร์ด อาจจะเจอกับ PSV หรือว่ามิลานนะครับตอนนี้ไม่มี ไอ้ทีมชาติเดียวกันเจอกันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไม่ใช่เนี่ยตอนนี้ใส่กันได้เลยครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับไม่มีกฎนั้นแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นยูเว่กับมิลานเฟเยนอร์ดกับ PSV หรือยูเว่กับ PSV อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็มีโปรแกรมเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นการจับสลากซึ่งกำหนดไว้ตาม seed เรียบร้อยนะครับ นี่จะประมาณนี้ จากนั้นคุณผู้ชม ในรอบ 16 ทีมอย่างเป็นทางการนะครับเอาละ ลิเวอร์พูลเนี่ย หรือว่าบาร์เซโลนานะครับดู เบอร์ 1 กับเบอร์ 8 นะ ลิเวอร์พูลหรือบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาหรือลิเวอร์พูลเนี่ย จะเจอกับ ทีมในกลุ่ม 15 16 17 18 ก็คือ ลิเวอร์พูลจะ รอพบ โมนาโกหรือแบส เปแอสเชหรือเบนฟิก้า4ทีมนี้ครับ ลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาจะเจอ4ทีมนี้ คุณผู้ชมไม่งงนะครับ พูดว่าคร่าวๆเลยลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสจะเจอโมนาโกแบส ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเบนฟิก้าในรอบ16ทีมครับโอ้โหก็ถ้าดูตรงนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงเปแอสเช ก็ดีเหมือนกันนะก็ร้อนแรงอยู่นะครับ มาพูดถึง ลิเวอร์พูลกันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการใช้ชุด2มันก็อย่างว่าแหละนะครับ เอาโรแอดดี้โรเบอร์สันเอาซิมิการ์ดลงเล่นพร้อมกันนะครับ ล็อบโบกับคอนซาเอนโดกักโปยิงทีมเก่ายิงจุดโทษนะครับ นำ 2-1 แต่ก็โดนตีเสมอ2เท่าแล้วก็แพ้ไป 3-2 แล้วก็เด็กลงเล่นอย่างนั้นมีประสบการณ์โดนใบแดงครับนาโลไปเตะ กล่องดวงใจนะครับของบากาโยโกปีกขวาของ PSV ครับก็ในช่วงท้าย ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นประสบการณ์ของเด็กๆซึ่งก็เจตนาของอาร์เน สล็อตเนี่ยก็คือพัก ผู้เล่นชัดเจนนะครับเพื่อจะใช้งานแบบถนอมร่างกายเดี๋ยวเจอกับบอร์นมัธเสร็จก็ไปเจอกับสเปอร์ในรอบรองชนะเลิศนัดที่2คาราบาวคัพแล้วก็ มีโปรแกรมที่จะต้องเตะต่อไปนะครับโอ้โหก็ต้องพักผู้เล่นบ้างนะมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งจากบทสรุปของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในฤดูกาลที่เริ่มต้นใหม่นะครับกับการมีรอบ league phase นะครับ36 ทีมตอนนี้ เข้ารอบไป8นะครับส่วน9-24 ต้องเพลย์ออฟอันนี้ชัดเจนได้อีก8ก็มาประกบคู่อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมก็รอดูว่า เส้นทางสายนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่วนรอบ 16 ทีมอย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นเดือนมีนาคม เพราะนั้นเท่ากับลิเวอร์พูล บาร์เซโลนาอาร์เซนอลวิลล่าเนี่ยจะพักไปเดือนหนึ่งเลยไม่ต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรออีกครั้งก็คือต้นเดือนมีนาคม ก็ถือว่า เบาไปนิดหนึ่งนะครับโปรแกรมอาจจะไม่ได้อัดแน่นมากก็จะมีเอฟเอคัพเท่านั้นเอง รวมทั้ง คาราบาวครับก็อยู่ประมาณนี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านสเปอร์นะครับทั้งหมดนั่นก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลที่จบลงไปในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมาวันนี้น่าสนใจกับยูโรปาลีกเหมือนกันนะครับผู้ชมจะเก็บเบื้องหลังมาฝากวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ